แม่จะเฮ็ดหยังสู่กินแม่
สวัสดีค่ะยายเตี้ยพาแซ่บค่ะ มื้อนี้สิแซ่บแกงหอยแม่สิแกงหอย
แกงหอยจูบครับพี่น้องนี่เครื่องเขาเตรียมไว้แล้ว
อันนี้คือน้ำยานางเนี่ย
น้ำยานางครับผม
แกงหอยใส่น้ำยานางมันสิแซ่บ
มาพี่น้องมาซุ่มกันนะครับผักบ่หลายครับมื้อนี้ขาดผักอิหยังก็ผักอีเลือดบ่แต่ว่าเครื่องเขาตำไปแล้วนี่มีหยังแหน่แม่แนะนำแหน่
มันสิมีขิงไข่หัวหอมพริกข้าวพี่น้องเขาใส่น้ำจ้า
ข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับผมแช่ไว้จักสิบห้านาทีก็ได้นี่หอมแล้วก็ผักคาดครับผมผักขาเกลือปลาแดกครับใส่ซ้ำนี่แล้วเนาะมาผงชูรสก็ใส่ครับผมอื
ใส่ไปเลย
มมาเก็บเอาอยู่หน้าพี่เฉิมแล้วสูบป่าพอดีครับใส่ลงไปรถ
ที่เขาตำไว้ใส่ไปเลยเขาเขาเบื่อสุกก็แปลว่าสุกหอยหอยบ่ยากหอย
นี่ แม่เป็นหยังคือว่าเอาเฮ็ดข้างไฟแม่
บ่แม่มักแบบนี้
เอาบ่นึกว่าที่มีสูตรสนอกบ่แม่นบ่
ได้คือกัน ลางคนเพิ่นก็ค้างซะก่อนค่อยเอาลงยายมัก
แต่ว่าแม่เรายันเรายันคนบ่ทันครับผมอันเขายังก็เขาเบื่อน่ะสิติดก้นหม้อเราเลยคนจังซี่ก่อนเอาไปข้างก็ได้คือกันครับ
ใส่เกลือนำ อ่ะเปิดไฟแม่ได้ล่ะ
อ๋อเปิดไฟว่ามันแจ้งอยู่แล้วดิ
แกงก็เปิดอีกเอาข้างแล้วบัดนี้ตั้งไฟเลย
ง่ายบ่ครับ
ง่ายดีหลายง่ายค่ะ
ยากนี่แม่นตอนต่อยหอยเด้อพี่น้องเด้อค้าน <laughs>
ใส่น้ำปลาแดกนำ
ใส่ลงไปรถบ่
ใส่เกลือใส่โลดสิไปหยังเนี่ย
สุกแล้วก็ได้กินเลยบ่ติ
แม่น
ไปถ้าเพิ่นสุกจะบึ้ดนึงครับค่อยเอาผักมาลงแล้วก็ได้กินเดือดแล้วครับ
โอ้ยสุกแล้ว
เอาผักลงจักน้อยบัดนี้
หอยสุกแล้วก็เอาผักใส่แล้วก็
เสียดายเนาะบ่มีผักอันหยังก็ฮือ
ใบอัน
บักอีเลิศ
ผักขาดผักอีเลิศเท่านั้นบ่เป็นหยังส่ำนี้ก็แซ่บ
อันนั้นก็ได้แม่อันอันหยังก่อนหอมๆเหลืองๆหั่นน่ะไผ่บ่เขาเอิ้นหยังฮึหวานไฟนะแม่เอามาใส่คือสิแซ่บว่ะ
หือ โอ้จานไฟเอาหัวหัวมันใส่ซอยใส่
อืมเอาหัวหวานไฟมาใส่นำเนาะ
อ้าวแซ่บแล้วบัดนี้
มาพี่น้องแม่ลองตักใส่กันกระบวยขึ้นมาเบิ่งดูแม่โอ้โหเอาบ่ต้องเทเด้อผมสิเบิ่งแต่พี่น้องมาเด้อครับนี่ล่ะครับพี่น้องเก็บเอาจากบ่อนี่ล่ะสูบมาก็แล้วหลายอยู่ดิคุณน่ะแต่ว่านี่เก็บไว้แล้วครับมาพี่น้องซุ่มกันครับอ๋อนี่เกือบไหม้หม้อ เพิ่นเย็นจักบึดกัน โอ้สีกเป็นตาแซ่บแท้
อืม เอ้ย
มื้อนี้ได้แขกพิเศษครับผมครัวชัวแน่
โค้ชนายสวัสดีครับ
ปกติเรากินจุ มื้อนี้เราสิมากินแหนม
<laughs> แหนมแหนมเนื้อป่ะ
แหนมเนื้อครับ
อ่ะจะละจัดการเลยยะเจีย
จัดการ
อ่ะเดี๋ยวแกะเดี๋ยว
ซิมเราบ่เนี่ยซิมยัง
ซิมแล้วแซ่บแซ่บ
เอาเลยโอ้สุดยอดเลย
นัวนัวพี่น้องอะไรยะเจียนะ
ไอเตี้ยเฮ็ดเนาะเอาสดแล้วเด้อขออนุญาตกินละ
ข้าวเหนียวพี่นะ
มาครับ
ข้าวเหนียวติบน้อยๆพี่น้อง
อืม
<laughs> ยะเจีย
ข้าวเหนียวจ้ำได้ห้อง
บ่
อย่ากินเบิดเด้ออย่ากินเบิดเด้อ
เฮ้ คัน
แม่เป็นคนงมมาก
คันบ่เบิดหำเมื่อบานนะยะเจีย
อืมคือจะกินจนตายข้าหมองหมดละ
เออ ก็เคยเบิ่งแหนมนี่กันแต่มักสมๆนะ
อันนี้จักมือ
คันเป็นแหนมมาก
สี่หามือละ
ที่มันตีกลับบ่
แม่มจะได้
อืม
แต่ว่าก็กินได้อยู่
อืมพี่น้อง อืม ผสมพอดี ครับ
มากตรงเนาะ
อืมพอดี อืม
ให้นี่กินหอย กินแหนมกินแหนมชั่วมือแล้ว
แม่นมื้อนั้นข้อยก็ร้อยมื้อนั้นข้อยกินข้อยก็ว่าพอดี
แมน สำหรับกับแกล้มเนี่ยไปย่ำเนาะบ่ต้องใส่บักนาวเลยเนี่ย
แม่น
อืม
สาวเสริมค่าอาบน้ำส่วนเพิ่นอยู่ครับเดี๋ยวเพิ่นตามมา
อันนี้หอยครับน่าจะเสริมมันเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างกล่องเนี่ย
อืม
กล่องเทียงหน้าครับ
อืม เพิ่มเนื้อมันหลายพีนบ่
แม่นหอยพี่พี่
อืม อืมนัว
บ่มีน้ำจิ้มให้เด้อ
ฮะ
บ่ค่อยแม่นชื่อมัน
ใส่ความสามารถเอา
หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
อืม
อืมอืมแซ่บ
ทำบ่จุบนี่บ่นั่นเด้พักขาดหน่อยเนาะ
แซ่บแหนมชอบ อืม มันไม่พริกแกมเนาะ
จังวะ
อืม
อืมอืมจับบักพริกมานำ
อืม อืมกำลังสม
พี่น้องเบิ่งคลิปก็สิว่าอ๋ออยากซิมแหนมยายเตี้ยนี่
อืม
ทั้งหมูทั้งเนื้อนี่ซื้อไสน้อ ซื้อในเพจนะครับซื้อว่าซื้อเดียวกับช่อง YouTube นี่แหละครับ
อืมงาน
อร่อยนัว
คือเพจ
หนึ่งแพ็คได้หกห่อแปดสิบห้าบาท
คุ้มและคุ้มเกินคุ้ม
ยังบ่รวมค่าส่ง
เนื้อหลาย
พอถึงว่าคุ้มบ่ หยุดว่าพอดีกินครับ
พอดี
ราคานี่ก็
แมน
อันราคาออนไลน์นะพี่น้องยังขายอยู่ตลาดก็สิถูกกว่านี้อยู่
อืม อีกแบบนึงแมน
อืม
ค่าส่งค่าของค่านั้นค่านี่เนาะจิปาถะ
ว่าขายออนไลน์เราก็ต้องมีอั่น
อืม
คนดูแล คอยคนตอบคนแพ็คอีก
แมน
มันขายอยู่ตลาดเราก็ไปวางไว้มันก็ถูกลงตั้งไว้ซื่อ
ค่ากล่องเด้ค่าโอ้หลายอย่าง แม่งมาแขกบ่ได้รับเชิญกันหลายหลาย
แมงวันบ่
อืม บ่ได้เอิ่นเลย เอาเจีย
เขาว่ามาเด้อมาเด้อว่าซั่น
อืมอืม
เพิ่นก็พากันมาโลด
อืม
อยู่ไสก็มีคือกันเนาะพี่น้องเนาะมีเบิด
งาน
อืม
ประดับ
ฝากช่องนั้นด้วยพี่น้อง ผู้ใดมากินจุนะครัวชั่วแน่
โกชเนี่ยครับ ช่วงนี้บ่ใครได้เฮ็ดคลิป
เอาบอกซื่อๆซะเนาะเมื่อกี้เราก็เป็นแอดมินให้
อืม
YouTube อร่อยนัวนี่ล่ะ
งาน
แล้วคือก็เหย้าเราเฮ็ด
อืม
เหย้าเราเฮ็ดคือกัน
ตะกี้ก็อยู่เบื้องหลังเพิ่นนี่แหละครับ
อืมเป็นตากล้อง
ซอยเพิ่น จังเป็นตากล้องแด่
ตะกี้
ตอบคอมเมนต์
เป็นแอดมินเป็นตากล้องเป็นคนขับรถ
เออ
เป็นคนเฮ็ดเป็นคนยกของซอย
เป็นหมดทุกอย่าง อืม
แม่นนั่งอยู่หลังกล้องอื่นน้ำลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิว่าผู้ใด
ยังนี่
เดี๋ยวสิว่าผู้ใดน้อจังซี่นะอันอัน
อืม
นี่ล่ะเว้าสู่ฟังครับเริ่มนี่ก็เล่นบอกแล้วเอ้านี่บ่ซุ่มข่อยเฮ็ดอันเริ่มนี่มันก็โอเคอยู่ดิเฮ็ดแม่ว่าติ
อืม
เป็นไงล่ะเฮ็ดแรกๆอายเนาะ
เออ อายเขินว่าซั่น
อายว่าซั่นเห็นเจ้าของก็อายว่าซั่นเอาแต่มือออกตะกี้
อืม
ซุมื้อนี้เป็นจั่งใดอายบ่
อืมอืม บ่ไหวแล้ว อืมมั่วหลายเจ๊
แกงหอยนัว
ใช้แกงเนี่ย
น้อยๆๆเอี้ยวอ้วน
แม่นบ่ อืม เนื้อมันได้หลาย
แม่นน้อยๆแต่ว่ามันอ้วน
ล้วน แสดงว่าอาหารมันดีบ่ฮึหรือว่า
หอยสามัน หอยสาลังสาก็ก็จ่อยเดะ
แม่นบ่
แม่น
อืมอาหารบ่
หืม
อืม ครับ
อืม เพิ่นเกลือปลานะ
เพิ่นก็เอาอั่นื
อ ม
แนวไปให้เ
อืม
เอาห้ำ
อารำเอาอาหารให้กินมันก็สิกินนำกันนั่นแหล้ว
อืม อืมแม่นเนาะอาหารป่า แบบ
เบิ่ง เรามากินส้มเนื้ออีหลีนะ
อืม
อันส่วนเรากินแกงหอยเราบ่กินเลย
อือ
บาคาดหน่อย
อืม
มันเลยบ่ใส่ลิ้นเราปานใด
อืม
มีแต่แข้วเลยใส่ลิ้นตอนนี้
เออ แบบ
อืม
ว่า
อิหยัง
สมพรปากอีหลี
อันทักอันนั้นบ่
อืม แข้ว
เออใส่ดินบ่
อืม
ธรรมดาลิ้นกับแข้วลิ้นกับฟันอยู่นำกันน่ะ
อ่า อืม
ปัวมันนึงมันนึงเนี่ย ที่ว่า มึงบอกได้หลายเฝ้ากินแน่วันนี้เลยกัดกวดมัน
อืม
โอ้
ไว้ชวนยายเจียไปทำหน้าข้ามกัน อยากจะเจียขึ้นบ่ไหว
โอ้ย ฮอดสั้นสองแล้วก็ขาสั้นแล้ว
<laughs> เออเออ
เห็นบ่จำได้ว่าไปพูดหอกว่าหั่นน่ะ
อืม
สั้นได้แม่
สั้นสั้นหาสั้นหา
สี่บ่ ลูกมันสี่ฮอดแล้วห้องน้ำลูกว่าซั่นนะ
อืมตัวใหญ่ อืมแซ่บพี่น้อง
คันให้ไปนำก็ไปอยู่หั้นสิอยู่ทางลุ่ม
ร้อยสี่ชั่วโมงผมจะนั่งทานหลายหลา
สั่งก๋วยเตี๋ยวมากิน
อืม
อืม
<laughs>
มันสิบ่เบิดหมอหนึ่งบ่
สาม
มื้อวานไทบ้านเราไปตั่ว
อืม
มันเอารถตู้ไป
ไปแต่เช้าเนาะค่อยได้ใกล้
อืม
ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬ
ว่าสิไปนอนพุ่น ว่าจะชวนเดอะแก๊งเนี่ยตอนนี้แหละ
นอน
อีสานบ้านเราเสริมครับนี่แหละ
เดี๋ยวหยุดไป
อืม
หยุดอยู่ไทย มันจะกลับมาฝาก
นั่น
ได้เตี่ยแล้วอืม
อืม
ให้เราดูแล แหนมเรา
ทรงแหนมโอ้บกพริกเนี่ยพี่น้อง เห็นละเห็นละ
อืม กาวใส่กับแหนม
อืม
อืมแมงวันเนี่ย
พริก อืม
โอ้ไปกินมาหลายหน่วยแล้วนี่แม่น่ะ
คุณ
อืม
ทางนั้นถือบ่พริก
อืมน้องบ้าน
รูปใส่น้ำเลย
นี่ อืม
ทั้งกินโอ้ทั้งอันเฮ็ดแกงหอยทั้งกินขนมก็อยาก
อืม
มื้อหน้าเอา เอาแหนมเนื้อน่ะไปชิ้นเจ้าชิ้นเจ้าเนี่ย
กินเจ้าเออจะไป
ในช่องเนี่ย
เดี๋ยวไปอยู่
เอาไปจุเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดอัน YouTube ดอนโดนนะพี่น้อง
อ่า เอามันลงอันเพจก็ได้อะ
อืม
เอาไปกินเอาไปจุน่ะเฮ็ดแก้วเพียมาจุบาคนละเรื่องเลยเนาะ
อืม งาน อืม
ต้องบ่พริกแล้วเนาะ บ่พริกก็กินคัก หืมเขา
ว่าเรากินมักย่องเลยพี่น้องเราตั้งกินเผ็ด
มัก อืม
<laughs> แต่กี้เราบ่เฮ็ดคลิปเราก็กิน
มักให้ ตำหัวเป็นกำนึง
เรากิน ยายเห็นเรากินยายว่าโอ้ มากินคักกินแหน่แท้น้อ
อืมแซ่บ
มันหาเราไปเฮ็ดคลิปเรายังกินอีกบัดนี้
อืม
เผ็ดอยู่เด้เราเผ็ด แต่ว่าเราก็กินเราว่าคันบ่เผ็ดเรากินบ่ได้ว่าซั่น
มันมักบ่เห็นมันแซ่บ
กระดาษบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้บ่ได้กระดาษเนาะ อืม
อืมอยู่ป่าอยู่ดง
อืม
อืม เมื่อนี่น่ะ
แซ่บหลาย
ดูจนตาอันนั้นก็บ่ออกดอกเนี่ย
น่ะ
มันหลุดมือ
อืม มันอ้วนดีหน่อยหน่อยแต่อ้วนอ้วน เหนือมันหลาย
แห้งหอยเขากลับ
นะนั่น
อันนี้ว่าแซ่บดอก คือหอยเขากลับ
เออ
หืม
หอยเขากลับมันเตรียมพร้อมสิอยู่แล้วมันก็อยู่จริงๆเมื่อมันอยู่อิงติ่งจนน้ำมาผมก็สิไต่ออกมา
จะจำศีล เห็นปะ อืม อืมนั่น
ฝนตกมันก็สิออกมา
โอเค คู่เพิ่นกลับบ้านมาสวัสดีหน่อย
บ่กินแกงหอยบ่ครับ อืมอ๋อครับผม
อ๋อ เดี๋ยว อืม
ครับ เพิ่นแวะมาซื้อปลาครับ
อืม ปลาได้หลายอ่ะวันนี้จองปลาดุกอันรัสเซียไว้
คันจะเบิ่งตอนเก็บนี่ต้องไปเบิ่ง อีสานบ้านสาเชื่อม
ช่อง
เอาแม่ตอนเนี่ย
จังแมงวันแท้
จังว่า
ลิ้นต่อให้บาทเด้อ เย็ดเตียดอย่างเงี้ย
กินผู้เดียวแล้วเด้อ
อืม อืม
บ่หมายถึงอันคันเดียวลิ้น <laughs> สวบแมงวันนะ
<laughs> พริกหมดเลย
โอ้นดิเตรียมอยู่
โอ้แซ่บส้มกำลังแซ่บแกงหอยก็แซ่บแต่ว่ากินหลายแล้ว
อืม อืม
แสบปากเลยผม
ยายเตี้ยก็กินน้อยแท้นะกินหลายๆพี่น้องเฮากินได้ซ้ำเฮากินเนาะพี่น้องเนาะ
กัดปากเจ้าของ
แม่นกินพออิ่ม
แม่น
บ่แม่นว่าโอ้เฮ็ดหลายๆกินน้อยๆบ่แม่นนี่พี่น้องกินได้ซ้ำเฮากินนี่แหละเนาะ
อืม
อย่าฝืนเฮา
ได้มีคลิปอันเก็บอยู่พร้อมบ่
นี่
มีอยู่ตอนนี้
อืม
อีกช่องนึง
อืม
ช่องพี่เชื่อม
อืม
มื้อนี้กินอยู่หน้าเพิ่นนี่ล่ะ
น่าจะจมแล้ว จมอาบน้ำอยู่
เพิ่นเอิ้นว่ายายมาเก็บปลาได้แต่โอ้ยยายก็มาโลด
ฮะ
ยายมักอยู่แล้ว
โดดใส่ก้อนหมูพุ่นน่ะ
เพิ่นบ่ให้ก็สร้างบ่เอาก็ได้บ่เอาขอแต่ได้โดด
ว่าแต่ได้จับ
ไปเก็บ
ขอแต่เก็บ
อืม
คนมักเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าแต่ได้บาย
อืมแม่น
อืม ตอนสุดท้าย
อืม
ได้สุด
ครับ
อืม
แซ่บครับพี่น้อง
ดูดบ่ออกซ้ำมื้อนี้ว่าสุดท้ายอะไร
มันอ้วนเด้
อืม
คันมันอ้วนมันสิบ่อยากออกปานใด
อืมนั่นไงนั่นไงพอดี เดี๋ยว อืม
เอาตอนสุดท้าย
น่ะ เหลืออีกแล้วบ่
อืม
อืม
ไผแน่ไปเฮาแม่
วันอืม ไปเฮา
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
ผมมาบ่ควรไว้เพิ่นให้ไว้ให้เพิ่นดูดนำ
เดี๋ยวค่อยให้เพิ่นซอยซิมนำอยู่
อืม
แล้วก็จิ้มน้ำ
บ่ให้กินหรอกครับอย่าซิมซื่อ
แม่น แม่น
เอาคลิปนี้
ๆไปมื้อนี้พอกันเท่านี้ครับผม
แม่นพอกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้
โอ้แฮงมาหลาย
พอกันใหม่
อืม
คลิปใหม่คลิปใหม่ มีแนวกินแนวกินบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องมากินสู้กันมาซุ่มกันมาซุ่มพี่ซุ่มน้องให้พี่น้องเฮาได้อยู่ดีกินดีมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะได้อยู่ดีกิน
แม่น
เอากระดาษก่อน
ดีกินจังซี่ว่าอยู่ดียายเตี้ยกินแนวเฮามักเด้อพี่น้องเด้อกินแนวเฮามักอยู่ดีกินดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง
อืม
บ่เก็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไสอยู่ไสก็พ้อแต่คนดีๆพ้อแต่ความดีๆให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลืมบ่ดาวนะ
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับ